ครับ วันนี้เราอยู่กับพี่แอลอัมพาภูสิทธิ์แม่ปริกแห่งบุพเพสันนิวาสอีกไม่นานนี้นะครับ
สันนิวาส
คือเรื่อง
พรหมลิขิตค่ะ
พรหมลิขิตคือต่อเนื่องจากบุพเพสันนิวาส
ใช่ค่ะ ตัวเล่นตัวเดิมหมด
นะ แต่ยายปริกยังคงแบบ
ย้ายข้างตั้งแต่คราวที่แล้วแหละย้ายไปอยู่ข้างน้องเบลล่า
วันนี้นะครับเราเชิญพี่แอลมาเป็น testimonial นะครับลองปรึกษาดูเพราะว่าพี่แอลเนี่ยเป็นคนที่ดูแลสุขภาพแล้วหลังจากบริโภคดรมาศ M1 วิตามินต้านแก่ไป1อาทิตย์กว่ากับ2อาทิตย์แล้ว ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างพี่แอลลองเล่าให้ผู้ชมทางบ้านลองฟังดู
ต้องบอกเลยนะคะ ว่าตอนแรกที่ทานเข้าไปมีความรู้สึกว่า มันอร่อยดีนะ มันไม่เหมือนน้ำผลไม้ที่อื่น แล้วมันเป็นอะไรที่เรียกว่าเฮ้ยเราต้องอ่านอะตอนแรกทำไมเรามองผ่านไป พอเราตั้งใจอ่านแล้วเปิดอ่านมายังไม่เท่าไหร่
แล้วไปเจอคลิปแม่แล้วพี่แอลถาม
ไปเจอคลิปคุณแม่ก็ถามคุณแม่ คุณแม่เราต้องทานเลยนะหนู คุณแม่บอกแล้วนะก็ยังเฉยอยู่แต่เปิดอ่านก็ลองทานดูพอทานเสร็จลูกสาวค่ะ คุณแม่คะ หนูเอาไปไว้ที่ทำงานกล่องนะคะหนูไว้ที่ห้องหนูกล่องหนึ่งเผื่อกันคืนนี่โอ้หล่อนเป็นคนที่ทานของยากมากเธอจะต้องดูหมดเลยว่าตัวนี้มีน้ำตาลไหม
อะไรไหม
ตัวนี้อะไรไหมอะไรเขาเป็นคนอะไรกับอาหาร
ห่วงสุขภาพมาก
สุขภาพเขานี่จะต้องชั่งน้ำหนัก
จะต้องเช็คตัวเองต้องดูตัวเอง
ต้อง ทุกอย่างคุณแม่นี่ไม่คุณแม่ตื่นขึ้นมาแล้วพอทานข้าวได้คำสองคำไม่รู้ว่าทานท้องว่างท้องไม่ว่างคุณนำพาล่อเลยค่ะ แก้วหนึ่งค่ะเดี๋ยวทานดูเป็นตัวอย่างนะคะ
เพื่อความสดใสนะครับวิตามินต้านแก่นะครับสอบถามพี่แอลดีกว่าว่าผ่านมาแล้วเนี่ยประมาณเกือบ2อาทิตย์เนี่ยพี่แอลรู้สึกยังไงส่วนตัวกับการหลังที่จะบริโภคไป
บอกตรงๆว่า เป็นวิตามินที่ทานง่าย แล้วตัวเองเป็นคนที่ตื่นใส่บาตร
ตอนเช้าทุกเช้า
ทุกเช้าตั้งแต่คุณแม่เสียเนี่ยใส่บาตรทุกเช้า เมื่อก่อนนี่หล่อนยังไม่ได้ทานใส่บาตรเสร็จ ก็จะลงมาดูข่าวง่วงแล้วก็หลับไปนิดหนึ่งมีบ้างเล็กน้อย
ง่วงจะเพลีย
ตั้งแต่ทานวิตามินตัวนี้วิตามินต้านแก่ค่ะ
กระปรี้กระเปร่าสิถ้างั้น
กระปรี้กระเปร่าแล้วมีความรู้สึกว่าดิฉันไม่นอนเลยพี่แอลไม่นอนเลยนะน้องเป้อยู่ได้จนกระทั่งทำงานถึงค่ำ
อยู่ได้อยู่ได้ใช่ไหม พี่แอลเป็นคนที่มีถ่ายละครเนี่ย7วันคือ7เรื่องเลยแล้วก็ บอกไปต้องสิแล้วผิวเนี่ยลองถามว่าส่วนลึกเนี่ยเพราะว่าพอเราโตขึ้นเนี่ยผิวจะต้องแห้งแล้วก็จะไม่ค่อยสดใสพี่แอลรู้สึกส่วนมากเป็นยังไงบ้าง
ใช่ พี่แอลเป็นคนผิวแห้งแล้วก็เป็นคนผิวไม่ค่อยมีน้ำมันแต่ทานตัวนี้แล้วมีความรู้สึกว่าลื่นขึ้น
ลื่นขึ้น
ใช่แล้วก็มีความรู้สึกกับตัวเองว่ามันสดชื่นนะมันดีนะไม่ทานไม่ได้แล้วคำว่าต้านแก่มาอันดับแรกพอทานเข้าไปดีปั๊บเลิกไม่ได้ค่ะ
รู้สึกดี
รู้สึกดีเพราะฉะนั้นราคาแค่นี้ต้องทาน
แล้วพี่แอลมีความเชื่อมั่นอะไรใน product ของดร.มาศ M1 วิตามินต้านแก่ครับ
ตอนแรกคุณแม่บอกพี่แอลก็มองเฉยๆสิพอบอกของหมอมาตับ
ทำไมอ่ะเชื่อเลย
หลอนหยิบปั๊บอ่าน เชื่อคำว่าหมอมาตลอดเพราะว่าหมอน้องหมอนี่เป็นอะไรที่เรียกว่า ให้ความจริงกับเราทุกอย่าง
อืม
และสินค้าหรือว่าอะไรที่น้องเป้
ต้องมั่นใจ
มั่นใจทุกอย่างในสิ่งตรงนั้นที่ตัวเองได้มามีความรู้สึกว่าไม่เหมือนที่อื่นที่เราต้องมาแก้ไขแต่เราได้จากที่นี่ไปมันเป็นของจริงทั้งนั้นเพราะฉะนั้นความมั่นใจเราต้องยกให้ที่นี่ค่ะแล้วก็อีกอย่างน้ำนี้มันต้องเข้าไปข้างในร่างกาย
อืม อืม โอ้ขอบคุณมาก อืม
เราจะเอาอะไรเข้าไปข้างในเราต้องค้นคว้าก่อนนะคะแต่กับหมอมาศทุกอย่างยังจริงจังเรื่องความแก่ไม่ชอบ
อืมขอบคุณครับ
สอบถามเพิ่มเติมพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ